บักคูน ตอนนี้ไทบ้านเฮาพากันลงไฮ่ลงนากันหลายแล้วเด้มึง กูละอยากให้มึงมาเห็นคัก พ่อทอดเลาขาดนา พวกพ่อไลแม่แดงบักมอดบักทิมบักเต้ มันพากันหาปลาขี้ขลาดแตกวึ่นๆอยู่ กูละคิดฮอดแต่เก่าแต่ก่อน มึงกับกูพากันหาปลาขี้ขลาดนำกัน เกียกขี้ตมตากแดดฮ้อนก็ฮ้อน แต่กูว่ามันก็มีความสุขแบบบ้านบ้าน มึงว่าบ่เสี่ยว
ค่อยสิเอา
เอ้อ ปีนี้หน่อไม้โจดบ้านเฮาเกิดหลายหลายเดะ แม่จิ๋มแม่นุชแม่เอกแม่ฝน เพิ่นพากันไปหาในป่านากู บ่โดนก็ได้หน่อไม้มาแกงมาต้ม ตกมาปีนี้ยายกูก็ย่างบ่ค่อยไหวแล้ว เฒ่าแรง แต่เลาก็อยู่เถียง ปอกหน่อไม้แหน่ ซิดเบ็ดแหน่ ไปเบิ่งป้าหลกกล้าแหน่ ตามประสาเลานั่นล่ะ พวกแม่ดมแม่บานแม่นางพ่อคอนกับไทพี่น้องกูอีกหลายคน เพิ่นช่วยกันดำนาเอาแรงพ่อทอดแตกวึ่นวึ่น ปีนี้น้ำดีหลาย หันไปทางใดมีแต่น้ำ แต่บ่รู้ว่าหน้าแล้งนี่สิเป็นจั่งใด โชคดีกูขุดน้ำบาดาลให้เพิ่นไว้ ปีนี้น่าสิพอได้ข้าวอยู่ดอก ปีนี้กล้างามหลาย ลมพัดมาแรงแรง โอ้ย กูละคิดฮอดมึงเสี่ยว อยากให้มาอยู่นำกู แม่จิ๋มป้าแหล่เพิ่นก็พากันหลกกล้า ฮ้อนก็กางร่ม เบิ่งเพิ่นบ่ค่อยฟ้าว เฮ็ดได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น หลานสาวกูก็มักหลายได้ไปนา มึงล่ะบักคูน เป็นจั่งใดแหน่ อยู่กรุงเทพกรุงไท มื้อใดสิได้เมือบ้านเรา กูคิดฮอดมึงเด้อเสี่ยว